สวัสดีค่ะ วันนี้ผ่าหลินลับแลให้ดูนะคะ ดูนะคะ ดูเนื้อของหลินลับแลนะคะ ลูกนี้เป็นอินทรีย์นะคะ ก็จะมีแมงเจาะตรงนี้นะคะ แต่ว่าเนื้อไม่เป็นไรนะคะ ดูนะคะ อืม นี่คือหลินลับแลนะคะ อันนี้ก็กำลังเตรียมแพ็คให้คุณลูกค้านะคะ หลินลับแลนะคะ พี่เปียราคาเท่าไหร่นะคะ
หลินลับแลโลละสามร้อยห้าสิบบาท
ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามสั่งจองได้นะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมแพ็คกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ผ่าให้ดูเลยนะคะ เนื้อนะคะ หลินลับแลนะคะ เนื้ออร่อยมากนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ ภูใหญ่มากเลยนะคะ ลูกนี้นะคะ น่ากินมากค่ะ ภูใหญ่มาก คุ้มมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้ลูกละโลเลยนะคะหลิน
ลูกละโล
ชุดนี้เท่าไหร่นะคะ ชุดนี้
ชุดนี้หนึ่งพันบาทรวมส่ง
อ่า ชุดนี้หลินสามลูกนี้นะคะ หนึ่งพันบาทรวมส่งนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เนื้อหลินนะคะ บอกให้ดูกันเลย ถ้าสนใจนะคะ สั่งจองเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หก หก สาม ศูนย์ เก้า หก หรือเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก เก้า หก หก สอง นะคะ พิกัดบ้านสวนไผ่หวานนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ของอร่อยของเมืองอุตรดิตถ์นะคะ